แต่ที่ไม่ธรรมดาคือ เธอปากเหม็นมาก และที่ไม่ธรรมดาไปกว่านั้นคือ เธอไม่เคยรู้ตัวเลยว่าเธอปากเหม็น
โยม มาทำอะไรล่ะ
มาถวายสังฆทานค่ะ หนูเป็นอะไรก็ไม่รู้ค่ะ ดวงไม่ค่อยดี ใครเข้ามาได้แป๊บๆก็หายออกไปจากชีวิตหนูหมดเลยค่ะ ไม่ว่าจะเป็นผู้ชายหรือผู้หญิง บางคนหนูรู้สึกว่าเขานิสัยดีมากเลยนะคะ อ้าว ยังไม่ทันทำอะไรเลยอ่ะ หลวงพ่อจะสวดแล้วเหรอคะ
วันนี้ สวดเร็วหน่อยก็ดี
หลวงพ่อยังฟังหนูพูดไม่จบเลยอ่ะ แล้วหลวงพ่อจะรู้ปัญหาของหนูแล้วคะ
หลวงพ่อรู้แล้ว
โอ้ หลวงพ่อมียาวิเศษเหรอคะ
หลวงพ่อไม่ต้องใช้ยาหรอก
โอ้โห หลวงพ่อเก่งจังเลยค่ะ หนูขอน้ำมนต์หลวงพ่อได้ไหมคะ
ได้สิ
คือหนูนี่
หยุด โยมนั่งนิ่งๆทำสมาธิก่อนนะโยมอย่าเพิ่งพูดอะไรจนกว่าหลวงพ่อ จะทำน้ำมนต์เสร็จ อ้าว
เอาไว้อาบเหรอคะ
ไม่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 
อ๋อ เอาไว้ดื่มเหรอคะ
ไม่ไม่ไม่ รุ่นเนี้ยเอาไว้บ้วน
เอาไว้บ้วนเหรอคะ
บ้วนปากนั่นแหละรุ่นเนี้ยบ้วนบ่อยๆแล้วจะดี หน้าตาไม่ค่อยมั่นใจเอาอย่างนี้ สังฆทานชุดเนี้ยศักดิ์สิทธิ์ ใช้ของที่อยู่ในนี้และชีวิตจะดีขึ้นต้องใช้ทุกวันนะ โดยเฉพาะขวดเนี้ยอย่าให้ขาดของอื่นๆนะ ใช้แล้วดีแต่อันเนี้ยขอเน้นๆหน่อย ยิ่งผสมกับน้ำมนต์และบ้วนนะ รับรองดีแน่นอน
พอได้น้ำมนต์ก็ดีขึ้นมาพักหนึ่ง แต่พอน้ำมนต์หมดเธอก็ต้องมาปรึกษาพี่ที่ทำงานอีก